ฮัลโหล 大家好 สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้จะมาทำเกี๊ยวให้ดูนะคะ เกี๊ยวอ่า เกี๊ยวกุ้งกับอ่ากับหมูสับจ้ะ呢個整啊水餃或者雲吞俾大家睇下，整一啲誒水餃雲吞或者雲吞啦，要要嚟蒸嘅嚇。咁啊，呢個有蝦啦，剁碎佢嘅嚇。นี่อันนี้ก็จะเป็นอ่ากุ้งนะคะ กุ้งสับนะคะ กุ้งสับให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องละเอียดมากหยาบๆหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็มีหมูสับนะคะ มีหมูสับ มีเกี๊ยว 有啊豬肉碎啦，有呢個啊雲吞皮啦，有芫茜嘅啊，仲有啲雞蛋，มีผักชีแล้วก็มีไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ เรามาทำกันเลยจ้า โอเค ใส่อ่ากุ้งเข้าไป กุ้งสับเข้าไป ตามด้วย ตามด้วยเล็กอ่า ตามด้วย落啲蝦肉落去啦，咁啊落啲豬肉碎落去啦，ใส่หมูสับเข้าไปนะคะ หมูสับน้อยหน่อยนะคะ ใส่หมูสับน้อยหน่อยนะคะ จะเน้นกุ้งจ้ะ หมูสับน้อยหน่อยเน้นกุ้ง โอเค จากนั้นเรามาใส่เครื่องปรุงเลยจ้ะ ใส่ซอสน้ำมันหอยไปนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียว ประมาณครึ่งช้อนพอ落啲蠔油少少，大概半斤到啦，大概半斤到啦嚇，唔使落咁多嘅嚇。胡椒粉啦，胡椒粉多少少嘅嚇。โอเค ใส่พริกไทยเยอะหน่อยนะคะ ตามด้วยเราจะใส่ผงคนอร์ไปนิดเดียวนะ ไม่ใส่เยอะ落少少雞粉落去啲咁得啊。โอเค 跟住落啊啲糖落去啦，ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไป落啲糖落去一斤啦。อ่า少少呢個豉油啦，ใส่ซีอิ๊วนิดนึง ตามด้วยน้ำมันงา落啲麻油落去，ใส่น้ำมันงานิดนึงเออนี่ไม่ใช่น้ำมันงาเออใส่ผิดแล้วจ้ะใส่ผิดแล้วจ้ะ อันนี้คือน้ำมันงานะคะ ใส่น้ำมันงาเข้าไปจ้ะ โอเค หยิบผิดหยิบผิด ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง落啲一隻雞蛋落去啦。โอเค 撈勻佢啦，撈勻佢啦。ใส่ถุงมือก่อนนะคะพอใส่ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ ทีนี้เราจะใส่อ่า落啲芫茜落去啦，ใส่อ่าผักชีเข้าไป ผักชีหั่นซอยนะคะ ผักชีหั่นซอยใส่เข้าไปจ้า落啲芫茜啊啊切碎啊落去啊，咁啊撈埋一齊啦，啊撈埋一齊啦啊。
撈埋一齊先，攪埋一齊先嚇。เราก็ขย้ำขย้ำให้เข้ากันก่อนนะคะ 攪埋一齊先嚇，撈勻佢。เราจะเอาไปนึ่งนะคะ จะไปนึ่ง 呢個方法你要嚟要嚟誒蒸嘅嚇，你可以嚟炸都得嘅，จะเอาไปทอดก็ได้นะคะ จะเอาไปทอดก็ได้ จะเอาไปนึ่งก็ได้จ้า 誒，撈勻佢先嚇，差唔多噶啦。落啲芫茜落去比較香啲啊。เราใส่พริกอ่าเราใส่อ่าอ่าผักชีซอยเข้าไปแล้วมันจะเพิ่มความหอมนะคะ เวลาเอาไปนึ่งจะมีมีความหอมจะอร่อยมากเลยจ้ะ โอเคประมาณนี้จ้ะโอเคเรามาห่อกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็เตรียม เตรียมที่นึ่งก่อนนะคะ แล้วก็มีผ้าขาวบาง 咁啊，首先啊，要誒蒸嗰啲嗰啲嗰啲嘢啦嚇，咁啊放啲白布落去啦，咁啊要嚟包啦嚇，好啦，嚟包啦，嚟包啦，嚟包啦，แล้วมาห่อกันเลยจ้า มาห่อกันเลยนะคะ โอเค ห่อไม่ยากจ้ะห่อง่าย ๆนะคะ ขนาดนี้เราก็ม้วนเข้าไปขนาดนี้ก็โอเคแล้วจ้ะโอเค เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ห่อเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็วางลงไป วางลงไปที่เราจะนึ่งนะคะ วางลงไปที่ผ้าขาวบางจ้า ใส่เข้าไปนะคะ三角形啊，整咗三角形啊，咁啊包咗佢，包一包佢，咁啊放喺嗰呢個誒，我哋要蒸嗰個位啦。OK。โอเคนะคะ โอเค ที่เหลือจะเก็บไว้ได้นะคะ ถ้าทำเยอะก็ที่เหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวก็เอามาทำแบบทอดก็ได้ จะเอามาทำแบบนึ่งกินอีกก็ได้จ้ะ ก็มาเจ๋งฟันก็ที่เอ่อก็ที่หามเลย我哋再下次要嚟炸又得，蒸又得㗎。整三角形咁樣啊，ทำแบบสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ เราจะไปนึ่งนะคะ กี่อันแล้วเนี่ย หกอันละ หกอันแล้วนะคะ โอเค เจ็ดอัน แปดอัน 包呢個三角形咧比較誒容易啲嚇，比較快啲嚇。ก็จะห่อแบบสามเหลี่ยมเนี่ยจะมีแบบวิธีแบบง่ายมาก 唔同包嗰啲誒雲吞啊，易啲好多嘅三角形啊，要嚟蒸啊嘛，係嘛？咁 OK，好啦，係誒，仲有一一塊，就整一塊啦。OK。OK，我蒸噶啦，我準備蒸，剩翻少少粉皮啊，留翻下一次，เหลืออ่าเหลืออันนี้แป้งไว้อ่าสำหรับคราวหน้าก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมนึ่งกันเลยจ้ะ โอเคจ้ะเปิดไฟก่อนนะคะ เตรียมนึ่งได้เลยจ้า เตรียมนึ่งนะคะ 開火啦啊，OK，準備蒸啦啊。咁啊，水滾之後先放落去蒸，大概啊五分鐘左右啊。เรารอให้น้ำเดือดก็จะได้ถึงใส่ลงไปนะคะนึ่งประมาณสักห้านาทีก็โอเคแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ มาจ้าน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่เกี๊ยวลงไปจ้า นึ่งประมาณห้านาทีจ้า 蒸大概五分鐘左右啊，蒸五分鐘就得噶啦。โอเค 冚蓋啊，計時間啊啦，五分鐘啊。มาจ้าครบเวลาแล้วจ้าทีนี้เราจะเปิดออกมานะคะ โอเค搞掂晒啦，五分鐘過咗啦，โอเค得上碟啦，上碟先，โอเค ยกลงก่อนนะคะ เดี๋ยวมาตักใส่จานจ้าโอเค เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ มาจ้าใส่จานจ้าใส่จานจ้า ใส่จานนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยจ้ะ เกี๊ยวของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอ เราต้องใส่เครื่องอีก โอเค โอเคนะคะ โอเค โอเค สวยงามมากเลยจ้า 好靚啊，大家。โอเค 跟住點樣咧？跟住就用呢個誒蒜蓉炸蒜頭啊，放落去。ทีนี้เราจะใส่น้ำมันกระเทียมนะคะ ใส่น้ำมันกระเทียมเข้าไปจ้ะ โรยด้วยน้ำมันกระเทียมนะคะ 落啲蒜蓉嗰啲辣啊，蒜炸蒜蓉嗰啲油啊，有啲蒜蓉嘅啊，放落去嘅。跟住點咧？ทีนี้ก็ง่ายแล้วจ้ะ ทีนี้ก็ใส่ เราจะใส่ซีอิ๊วหวานเข้าไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วหวานเข้าไปก็落啲甜豉油嗰啲誒腸粉豉油就得噶啦，放落去，ใส่ซีอิ๊วหวานเข้าไปจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค โอเคแล้วจ้า โอเคแล้วจ้า เกี๊ยวของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า โอเค จอยกินนะตายครับ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。